สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนที่ติดตามหน้าเพจของ KruMayaInspre เจ้าหญิงแห่งแรงบันดาลใจกันอยู่นะคะ สำหรับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ มีสาระดีๆนำมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าในการทำต่อเนื่องนั้นนะคะ เราทำมาเป็น อี พี ที่ สิบสี่ กันแล้วนะคะ วันนี้แล้วก็ หลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะได้ฟังครูพูดเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างไปแล้ว แล้วก็หลายคนนะคะก็ ได้ปลดล็อกตัวเองนะคะ แล้วก็มาขอบคุณขอครูเองที่หลังไมค์นะคะ แล้วก็ครูก็อยากจะบอกว่าก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่มาฝากกันนะคะ แล้วก็เหมือนจะต่อเนื่องกับเมื่อวานนี้แล้วก็วันก่อนนะคะ วันก่อนนั้นพูดถึงเรื่องสตินะคะ เมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องการมีสติแล้วนะคะ เราจะทำยังไงให้เรามองเห็นโอกาสในวิกฤตนั้นนะคะ แล้วก็ให้เราดำเนินชีวิตไปได้อย่าง มีเขาเรียกอะไร อย่างปกติสุขนะคะ แล้วก็ พร้อมที่จะมีกำลังใจสู้ต่อไปนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เราก็มาเจอกันในหัวข้อที่ว่านะคะ ถ้าเราไม่อยากทุกข์จงฆ่าหนูตัวนั้นซะนะคะ ถ้าเราไม่อยากทุกข์จงฆ่าหนูตัวนั้นซะนะคะ อ๋อ หลายๆคนนะคะที่ได้ติดตามเพจของท่านอาจารย์บัณฑิตอยู่นะคะ ก็คงจะเคยได้ยิน เคยได้ฟังโพสต์นี้นะคะ แล้ว เอ่อ เคยได้ฟังไลฟ์ของอาจารย์บัณฑิตนะคะ ที่พูดเกี่ยวกับหนูนะคะ ในตัวเราเนี่ยคืออะไรนะคะ วันนี้จะมาขยายความให้ฟังเนื่องจากตัวเองเนี่ยนะคะ ก็ได้ใช้วิกฤตนะคะ แล้วก็ได้จับหนูตัวนั้นซะนะคะว่าหนูแต่ละตัวที่ออกมาวุ่นวายกับชีวิตเรานั้นน่ะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ ก็คือเรื่องมีอยู่ว่านะคะ วันนั้นวันที่เรารู้สึกเราทุกข์เราท้อนะคะ เราก็ไปเจอไปเปิดนะคะ เจอคลิปของอาจารย์บัณฑิตนะคะว่า ถ้าถ้าไม่อยากทุกข์นะคะ ให้จับหนูตัวนั้นซะหรือให้ฆ่าหนูตัวนั้นซะนะคะ ก็เลยตั้งใจฟังว่าเอ๊ะนะคะ อาจารย์จะพูดถึง วิธีการกำจัดความทุกข์นี้ได้ยังไงนะคะ ก็เลยตั้งใจฟัง พอตั้งใจฟังอาจารย์บอกว่านะคะ ถ้าเราเพียงแต่มีความคิดแวบหนึ่งขึ้นมานะคะ ความคิดแวบหนึ่งขึ้นมาที่เป็นความคิดลบนะคะ ที่เป็นความคิดลบแน่นอนความคิดลบมันก็จะทำให้เราไม่สบายใจถูกไหมคะ พอเกิดความคิดลบขึ้นมาแวบหนึ่งก็เป็นหนูอีกหนึ่งตัวที่โผล่ขึ้นมา แล้วมันจะมีหนูตัวที่สอง หนูตัวที่สามโผล่เข้ามาอีกนะคะ ในแว็บในแว็บนั้นนะคะ ในแว็บความรู้สึกเรานั่นเองนะคะ ค่ะ ทีนี้พอหนูหลายๆตัวออกมาเพ่นพ่านนะคะ แรกๆเนี่ยมันมีหนูตัวเดียวใช่ไหมคะ ความคิดลบหนึ่งอย่างเนี่ยนะคะ ความคิดลบหนึ่งอย่างเนี่ย อย่างเช่นนะคะ ทะเลาะทะเลาะกับใครบางคนอยู่ เอ๊ะ ทำไมจะต้องเป็นฉัน แล้วทำไมจะต้องทะเลาะกัน แล้วเขาจะมองเรายังไงนะ อะไรอย่างเงี้ย คนรอบข้างจะมองเรายังไงนะนะคะ ตอนแรกก็มีหนูแค่ตัวเดียวนะคะ อ่า พอคิดลบ เผลอคิดลบเท่านั้นแหละนะคะ หนูต้องไม่รู้กี่ตัววิ่งวิ่งออกมาวุ่นวายกันหมดเลยนะคะ ทีนี้แหละนะคะ เราจะจับความรู้สึกจับความคิดของตัวเองไม่ได้เลย ว่าจริงๆแล้วนะคะ แวบแรกของการคิดลบนั้นน่ะ ถ้าเราจับตรงนั้นได้นะคะ เราจะยุติในการเกิดหนูตัวอื่นเลย แต่ เราก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไร เราก็ไม่ได้ตั้งสติที่จะจับหนูตัวนั้นนะคะ ก็ยังเผลอคิดมองดูหนู เผลอปล่อยอารมณ์ปล่อยใจให้มองดูหนู พอหนูตัวแรกออกมา หนูตัวที่สองออกมา หนูตัวที่สามออกมานะคะ โอ๊ย ฉันมันไม่ดี ฉันมันไม่เก่ง ฉันมัน เอ่อ ไม่พร้อม ฉันมันอะไร หลายๆอย่าง โอ้โห ทีเนี้ยไหลมาเป็นกระบวนเลยนะคะ หนูหลายๆตัววิ่งมาเลยทีเนี้ยนะคะ เราก็จะจัดการกับความคิดนี้ไม่ทันนะคะ ก็คือเราหลง สตินั่นเองนะคะ เราหลงสตินั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งหลักได้ว่า อุ๊ย หนูตัวนี้กำลังจะออกมานะคะ ให้เราปักจิตปักใจได้เลยว่า ความคิดลบก็คือหนูหนึ่งตัวนะคะ เอ้ย หนูตัวนี้กำลังจะออกมา ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนนะคะ เราต้องเปลี่ยนหมายถึงว่าเราต้องสร้างกับดักหนูไว้ก่อนนะคะ อย่างตัวหมอเองนะคะ วันนี้ วันนี้เลยนะคะ มีเรื่องมากระทบนะคะ ก็ เราก็กำลังอารัมภบทนะคะ กำลังอารัมภบท กำลังปล่อย ปล่อยสตินะคะ ให้ ไปกับอารมณ์ อารมณ์นั้นนะคะ อารมณ์ที่เรา มาบางสิ่งบางอย่างมากระทบเรานะคะ แล้วก็ในอารมณ์ที่กำลังคล้อยตามบางสิ่งบางอย่างอยู่นั้น เรารู้เลยว่าพลังงานของเราเนี่ยตกวูบลงมาเลยนะคะ จากพลังงานเรา พอดีพอดีนะคะ เพราะว่าเรา เราไม่ได้ high energy มากมายนะคะ เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ พอเราคิดเรื่องนี้ซ้ำๆย้ำๆนะคะ แล้วก็คิดบางสิ่งบางอย่าง มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด มันไม่ได้อย่างใจเรา รู้ไหมคะว่าช่วงจังหวะนั้นเนี่ย เรามองเห็นเนี่ย ตัวหมอเอง ตัวครูเองเนี่ยนะคะ มองเห็นพลังงานในตัวเองเนี่ย ดับวูบแล้วก็ดู เขาเรียกอะไร จมดิ่งลงไปเลยอะนะคะ เราก็เลย อ๋อ นี่เองคือพลังงานด้านลบมาทำร้ายเรา นี่เองคือพลังงานด้านลบ ด้านลบที่เข้ามาจ้องมาจดที่จะทำร้ายเราอยู่นะคะ เราก็เลยมองกลับไปในอารมณ์ตรง ทีนี้พอเรามองกลับไปในอารมณ์ด้านลบนั้นน่ะนะคะ เราก็จะ จับหนูตัวที่มันกำลังจะโผล่ออกมาเนี่ยนะคะ กำลังโผล่ออกมาเนี่ย นะคะ จากตอนแรกโผล่ออกมาได้ตัวหนึ่ง สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัวเนี่ย เราก็ไปค่อยๆไล่จับไปทีละตัวนะคะ ซึ่ง การฝึกแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะฝึกง่ายนะคะบางคนอาจจะฝึกยากแต่ตัวครูเองเนี่ยก็ใช้เวลาฝึกค่อนข้างจะหลายเดือนเหมือนกันนะคะที่จะจดจ่อที่จะจับสติตัวเองได้ที่จะไปไล่จับหนูตัวนั้นได้เนี่ยนะคะก็พอดีถ้า จะเล่าย้อนความก็คือพอเราใจเราตกวูบนะคะพลังงานเราตกวูบเนี่ยเราเอ๊ะเรารู้สึกเรา ไม่ได้ละนะคะเราจะจมจมอยู่แบบนี้ไม่ได้พลังงานด้านลบเราเรามันแผ่รัศมีออกมาทันทีเลยนะคะก็ดึงสติกลับทันทีเลยนะคะแล้วก็ มองเข้าไปใหม่นะคะว่าเรากำลังคิดลบในเรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วก็กำลังคิดลบในเรื่องอะไรบ้างแล้วมีกี่เรื่องแล้วหนูกี่ตัวที่วิ่งออกมานะคะเราก็ไปตามไล่เก็บหนูทีละตัวนะคะทีละตัวทีละตัวจนมันเอ่อเหลือตัวหนึ่งหรือสองตัวหรือมันเหลือน้อยที่สุดนะคะบางคนก็อาจจะเก็บหมดก็ได้แต่ตัวครูเองเนี่ยบางครั้งก็หนูตัวแรกตัวที่สองที่โผล่ออกมาเนี่ยก็ก็ยังไล่จับอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะยังจับไม่ได้ตอนนี้นะคะเราก็ยังไล่จับอยู่ในทุกขณะจิตที่เราเริ่มมีสตินะคะเราก็มาบอกกับตัวเองว่า บทเรียนนี้มันสอนอะไรเราก็โยกไปที่เรื่องราวของเมื่อวานนี้นะคะว่าบทเรียนนี้มันสอนอะไรเราเรื่องที่มากระทบเราตอนนี้มันสอนอะไรเราแล้วให้อะไรกับเราแล้วทำไม แล้วทำไมเราถึงจะต้องไปจมปลักอยู่ตรงนั้นแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรแล้วเกิดประโยชน์อะไรแล้วถ้าเราปลีกตัวออกมาปลีกใจเราออกมาปลีกสติเราออกมาแล้วแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรกับเหตุการณ์นี้นะคะแล้วเราก็เลยอ้อนะคะพอเราได้ประมวลภาพประมวลผลทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะเราได้สตินะคะเราได้สติเรารู้แล้วนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรมาเป็นบทเรียนให้กับเรามีอะไรมาสอนเราแล้วเรายังได้สติอีกตัวนึงคือไล่จับหนูในใจของเราเองนะคะอันนี้ก็เลยมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่ติดตามเพจของครูอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นการแบ่งปันที่ เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นจริงนะคะแล้วก็วันนี้เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยว่าการไล่จับหนูนั้นเนี่ยเราไล่จับยังไงแล้วก็ไล่จับยากง่ายแค่ไหนแต่การไล่จับหนูของทุกคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ง่ายซะทีเดียวหรืออาจจะไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะขึ้นอยู่กับเราฝึกฝนนะคะรักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่